ไปเดี๋ยวเราจะไปส่งมอบกันครับผม ต่อในคลิปนี้เลยนะครับ Ford Focus นะครับภายในกว้างนะครับ เบาะหนังนะสะอาดสะอ้านนั่งสบาย นะอ่ะแจ้งอีกทีนึงนะครับ สำหรับ ใครที่ออกรถนะครับซื้อเงินสดหรือจัดไฟแนนซ์ ก่อนสิ้นเดือนนี้รับไปเลยนะมันเต็มถังนะครับวันรับรถนะครับเป็นโปร6เดือน6นะ งวดนี้มาไหมอีก2วันนะ <laughs> เดี๋ยวผมไปแอบตังแม่บ้านก่อน นะถ้ามีเดี๋ยวผมจะลองตามนะครับ <laughs> แม่บ้านเก็บหมดพี่เอ้ย36 36อุ้ยสวยนะเนี่ย36 362เฮ้ยเดี๋ยวไปหาดูก่อนนะพี่นะ ไม่ใช่หาเลขนะหาเงิน <laughs> หาเงินซื้อหวยพี่ชีวิตนะครับอ่ะยังไงก็อุดหนุนเยอะๆนะครับผมจะได้มีเงินซื้อหวยเนาะ ชีวิตอยู่กับหวยจริงๆนะ อยากรวยทางลัดอะไม่ใช่เลยหรอก <laughs> ไปนะครับเดี๋ยวขออนุญาตก่อนนะครับเมืองฟ้าคือปลดมาแล้วร้านอยู่ที่ไหนลำลูกกาคลอง1นะครับ เลยถนนลำลูกกาซอย9มาร้านอยู่ทางซ้ายมือชื่อร้านทาวิทออโต้คาร์นะครับลำลูกกาคลอง1นะครับเข้าทางสนามโทบะเตมีนะครับเสาร์ที่นี้เปิดจะมาไงก็โทร 0852491987 นะครับ 0852491987 ฟังไม่ทันดูรายละเอียดใต้ล่างคลิปนะครับพูดเหมือนเวลามีน้อยนะโฆษณาทีวีอะไรอย่างนั้น ไปละเดี๋ยวผมขออนุญาตก่อนนะเดี๋ยวไม่ทัน สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ confirm นะ ถ่ายป้ายนะ ก็ตอนนี้เราอยู่โลตัสอยุธยาแล้วนะครับ ง่วง <laughs> ตื่นเช้านะแอร์เย็นอะเยิ้มๆเลย นะครับ อ่ะตอนนี้กำลังผ่านอยุธยานะครับ นี่ที่จะเห็นกล้องไหมถ้าขับมาเผลอๆเนี่ยไม่รู้ตัวเนี่ยเรียบร้อยนะ โดนถ่ายรูปส่งถึงบ้านนะถ้าใครเกิน120อ่ะ <laughs> อันนี้แนะนำนะครับสำหรับคนใหม่นะ มือใหม่กำลังออกหัด ออกนอกต่างจังหวัดเดินทางสายเอเชียอย่างเงี้ยเส้นเนี้ยคือเส้นทางกลับบ้านของผมประจำนะครับ แต่ก่อนเนี่ยผมก็ขับรถเร็วนะ103 104อะไรประมาณนี้แหละตะบั้นทันแหลกเหยียบเอามันนะครับหลังๆมาเข็ดนะโดนเยอะมากนะมีทุกจังหวัดอะแต่เส้นนี้จะเยอะสุดๆนะตั้งแต่อยุธยาไปยันพิษณุโลกเนี่ย เพียบเนี่ยผ่านมาอีกเจออีกนะฮะเนี่ยถ้าขับเพลินนี่เรียบร้อยนะ120เนี่ย ข้างบนเนี่ยเห็นไหมฮะจะเป็นเสาอย่างเงี้ยเนี่ย <laughs> แล้วข้างหน้ามีอีกนะเยอะมากผมบอกเลย ขับร้อยชิวๆฮะ เย็นๆสบายๆแต่จะง่วงอ่ะ นี่สังเกตไกลๆจะมีกล้องเห็นไหมฮะตรงนั้นนะ มันจะมีไอ้ ยื่นออกมาเห็นไหมราวยื่นออกมาแล้วมีกล้องข้างบนเนี่ย สายตาผมใช้ได้อยู่ไหม
อืม
เนี่ยเห็นไหมฮะ ถ้าไม่รู้เรื่องในเสร็จเลยนะเนี่ยขวามือเนี่ยพี่เห็นไหม ในคลิปผมไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่านะแต่ว่าเนี่ยบนสะพานเนี่ยราวเลยเนี่ย กลางคืนนี้เรียบร้อย <laughs> หวานเจี๊ยบ มันจะกระพริบอ่ะแป๊บไฟแฟลชอ่ะ นะไม่ใช่อะไรนะมันโดนถ่ายรูป <laughs> ข้างหน้ามีการทำถนนนะครับเนี่ย สายตาสั้นนี่ลำบากนะมีตังค์ไว้ทำเลสิก เล่นคอมเล่นมือถือเยอะเกินนะครับ สายตาสั้น โอ้ลืมไปว่ามันมีการทำถนนไม่ใช่ทำจำได้ยังไม่เสร็จอีกเหรอเนี่ย เคยกลับบ้านรถติดมากนะครับเนี่ยทำถนน พวงมาลัย control ง่ายครับควบคุมง่ายนะ รถขนาดกลางกำลังดีนะฮะเดินทางสบาย จะถึงแล้วนะครับอีก10กิโล10กิโลก็10นาที นะฮะ ย้ำอีกทีนะครับโปรโมชั่น6เดือน6นะครับออกรถตั้งแต่วันที่6เดือนมิถุนายนจนถึงสิ้นเดือนนี้30มิถุนายนนะครับ รับไปเลยน้ำมันเต็มถังนะครับวันรับรถไม่ว่าจะซื้อเงินสดหรือจัดไฟแนนซ์ได้หมดนะที่มีรถคันเก่าก็เทิร์นได้นะครับ อันนี้เราจะถ่ายตรงนี้ก่อนนะครับแล้วก็ เหมือนส่งที่โรงเรียนแต่ไม่แน่ใจว่าพี่เขาเป็นครูไหมนะครับถ้าเป็นครูเผื่อพี่เขาจะไม่สะดวกนะครับก็จะขออนุญาตจบตรงนี้เลยนะฮะ ใครที่สนใจเรื่องรถนะครับต้องการซื้อรถพร้อมออกรถยังไงนะครับสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมคันนี้ อะไรยังไงนะครับรบกวนโทรได้เลยนะครับพี่นะโทรโดยตรงได้เลยนะครับ085 249 1987นะครับ085 249 1987นะครับกิจ รบกวนโทรในช่วงเวลา9โมงถึง2ทุ่มนะครับ ถ้าโทรไม่ติดก็รบกวนโทรวันต่อไปหรือ ทิ้งชื่อเล่นกับเบอร์โทรไว้ติดต่อกลับนะครับ นี่ลพบุรีนะครับลงไป ผมเพิ่งเคยมานะเนี่ยลพบุรี เพิ่งรู้ว่าอยู่ทางนี้นะ แล้วบ้านสวยนะครับเนี่ยดูฝั่งซ้ายมือ อยากดูหวยพี่เอ้ยอยากซื้อบ้าน อยากมีบ้านอยู่กรุงเทพอะไรเงี้ย วันนี้แหละพี่ วันที่อีก2 วันอะหวยออกอะ ขอให้ พี่พีทร่ำรวยร่ำรวยนะครับถูกหวยงวดนี้นะ <laughs> รางวัลที่1ไปเลยนะครับ ไม่รู้ว่าติดตามมานานหรือยังนะครับ ยังไม่เคยเจอกันแล้ว คุยกันแค่ครั้งเดียวนะตอนโทรมาครั้งแรกแล้วก็ ที่เขาก็นัดเข้ามาดูรถเลยนะครับก็ยังไม่ได้เจอกันวันที่หนึ่ง แต่วันนี้นะได้เจอกันนะครับ ช่วงนี้บ้านก็ปูพื้นกระเบื้องเสร็จแล้วครับพี่ เหลือขนของอีกนิดหน่อยนะครับ เสาร์อาทิตย์นี้ก็ใครสะดวกใครหยุดงานว่างก็ผ่านมาลองแวะเข้ามาดูรถที่ร้านได้นะครับ ร้านอยู่ที่ไหนลำลูกกาคลอง1นะ เลยถนนลำลูกกาซอย9มาร้านจะอยู่ทางซ้ายมือนะครับ ชื่อร้านทาวิทออโต้คาร์นะฮะ ก็ย้ำนะครับรบกวนโทรเช็คร้านก่อนนะอันดับแรกเช็คร้านก่อนเลยมีใครอยู่ไหมอย่างวันนี้เรามาส่งมอบกันหมดเลยนะครับ จะไม่มีใครอยู่นอกจาก น้องที่ร้านอยู่1คนนะครับเป็นเด็กนะครับ แล้วก็ส่วนวันอาทิตย์ก็เช่นเดียวกันนะครับอาทิตย์นี้ร้านเปิดนะฮะ อาทิตย์ที่แล้วหยุดไปแล้วนะครับอาทิตย์นี้จึงเปิดนะครับร้านเปิดนะ ก็เข้ามาดูรถได้ตั้งแต่9โมงจนถึง5โมงเย็นนะครับแต่รบกวนโทรเช็คก่อนละกันนะครับ จะถึงแล้วอีก4กิโล ก็เดี๋ยวขอใกล้ถึงไงผมขออนุญาตตัดคลิปก่อนนะฮะ ต้องขออนุญาตก่อนนะครับก่อนถ่าย ทุกครั้งนะครับจะขออนุญาตก่อน ทางพี่ๆบางคนอาจจะไม่สะดวกนะครับติดเรื่องงานอะไรอย่างเงี้ย บางคนก็ ไม่อยากออกสื่อนะครับเขินอายอะไรอย่างเงี้ยก็แจ้งได้นะครับ ไม่ว่ากันเนาะแจ้งได้เลยนะครับ ลพบุรีจะถึงแล้วฮะ อีก1 กิโล ไม่ถึงแล้วสินะ เราไม่เคยมานะครับติดไฟแดงนะครับ ลพบุรีนี่ต้องมีลิงไหม ผมไม่เห็นลิงเลยฮะ ผมชอบดูนะแต่ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะลิง เคยโดนขโมยไอติมในกางเกงด้วย เคยซื้อไปอะไรนะ ไปไอ้นู่นอะ ไป เที่ยวหัวหินแล้วไปวัดอะไรไม่รู้มีลิง ผมไปซื้อไอติมแม่ค้าบอกว่าระวังลิงขโมยนะ ผมก็จะขโมยได้ไงผมมันอยู่ในกางเกงอ่ะ เอาไว้ในกระเป๋ากางเกง สรุปลิงมาขโมยในถึงกระเป๋ากางเกงอ่ะสุดยอดอ่ะ <laughs> สุดจริงลิงเนี่ยนะเฮ้ยนี่ไง อะไรอะมันคืออะไรอ่ะ คือไม่เคยมาแล้วทีนี่น่าจะมีลิงอะไรแหละ อีก700 เมตรเอาเลี้ยวซ้ายโอเคอุ้ยสวยมากเลยครับผมโอ้สวยจริงถ่ายหน่อยถ่ายหน่อย มันคืออะไรเนี่ยโอ้สวยมากอ่ะ โอ้ ตื่นตาตื่นใจครับไม่เคยมา ไม่เคยเห็น ว่าแถวนี้ไหมที่มีลิงอ่ะ
200 เมตร เมื่อถึงวงเวียนใช้ทางออกที่สองแล้ววิ่งต่อไปบนถนนหมายเลข
ผมเห็นใน TikTok อยู่
311
นี่ไงเต็มไปหมดเลย
เหรอลิงเหรอ ไหนลิงอ่ะขอดูหน่อยโอ้นี่ไงเห็นแล้วลิงโอ้ลิง ลิงอย่างนั้นเลยเนี่ยโอ้ยเต็มเลย โอ้ เออนี่ไงร้านใน TikTok ที่ดังๆอ่ะเนี่ยที่เขาเลี้ยงลิงให้อาหารลิงไงเนี่ย ร้านพี่เขาอะ โอ้นี่ไงเต็มเลยนี่ไงโอ้
โอ้ว้าวว้าวว้าว
โอ้ลิงลิง โอ้ลิง ผมไม่เคยเห็น โอ้ชอบดูครับแต่ไม่ชอบลิง โอ้ลิง โอ้เยอะมากเลยนู่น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  นู่นนู่นเป็นฝูงเลยอย่างกับฝูงหนูโอ้โห นี่ โอ้เสียวเหยียบมันอย่างนี้เนี่ยฝั่งนู้นนะฝั่งนู้นนะ
ระวัง
เต็มเลย ลิงก็กลัวรถไฟก็จะมาพี่เอ้ยชีวิต
เดี๋ยวเอารถทางนี้ด้วย
ขอไปก่อนครับขอไปก่อนจะถึงแล้ว นี่น่าจะโรงเรียนนี้แหละผมว่านะซ้ายมือเนี่ยถึงใช่แล้วใช่แล้ว
นู่นน่ะ
ถึงแล้วครับ เดี๋ยวเราช้าๆก่อน
ออกจากวงเวียนไปสู่ถนนหมายเลข 311 แล้วเลี้ยวซ้าย
ถึงแล้วนะครับเราถึงแล้วนะ
หน้าพี่จะอะไรล่ะ ลิงเต็มเลย
ลิงเต็มเลยเหรอ
เลี้ยวซ้ายแล้วจุดหมายของคุณจะอยู่ทางขวา
โอ้ถึงแล้ว อ่ะขออนุญาตก่อนนะครับผมไม่รู้ว่าพี่เขาจะสะดวกหรือเปล่านะ ผมขออนุญาตก่อนนะครับขอจบเท่านี้ก่อน
เออใส่แมสก่อน
นะเดี๋ยวไปขออนุญาตพี่เขาก่อนนะครับ
พิบูลวิทยาลัย
พี่บูลวิทยาโอ้โห
มันไม่
โรงเรียนใหญ่มากเลยอ่ะ กำลังอธิบายการใช้รถนะครับ นี่ โรงเรียนใหญ่มากผมก็เคยเห็น นะโรงเรียนนึกถึงตอนมัธยมเนาะพักเที่ยงก็จะมาเตะบอลกันนะครับ นี่นึกถึงตอนเป็นนักเรียน นะฮะไม่เคยมีบรรยากาศอย่างนี้นานละ นะฮะ นี่ ลิง อุ้ยยังอยู่ด้วยกันได้นะผมยังตะลึงเลย ลิงไม่กัดน้องๆเหรอ โอ้เขาก็คงอยู่ด้วยกันมานานแล้ว เนี่ยเต็มไปหมดเลยอุ้ยผมกลัว เนี่ยขออนุญาตถ่ายไกลๆแล้วกัน ไม่กล้าเข้าใกล้นะเดี๋ยวกลัวมันกัดกลัวมันขโมยนะเคย โดนมันขโมยอุ้ยดูดิ น้องๆเขาก็เล่นอยู่แล้วก็ อยู่กับลิงอ่ะ นะขออนุญาตเดินเข้าไปใกล้ๆมันก่อนแต่กลัวมันกัด <laughs> เราไม่ชินเราไม่เคยเราไม่คุ้นอ่ะ นึกถึงตอนเด็กอ่ะสนุกนะครับตอนเรียนมัธยมอ่ะ พักเที่ยงก็มาเตะบอลตอนเย็นก็เตะบอลนะรอ กลับบ้านอะไรเงี้ย การบ้านก็มาลอกเพื่อนเอา <laughs> ชีวิต ลอกเพื่อนน่ะดีที่สุดใครเก่งเนี่ยมาขอลอกหน่อยขอลอกหน่อย <laughs> ชีวิต <laughs> ก็ตลกดีนะครับ เนี่ยลิงทั้งนั้นเลยเนี่ยมันก็อยู่อย่างเงี้ยเห็นไหม เนี่ยเดี๋ยวผมซูมให้ดู ผมตกใจนะไม่เคยเห็นไงเราไม่เคยเห็นไง เนี่ย มันก็หากินอะไรของมันไปอะนะ แต่ผมงงตรงที่ว่ามันไม่กัดน้องๆอะมันก็ดีของมันนะ เนี่ย มันหากินอะไรของมันไป ผมว่าดีนะก็อยู่ด้วยกัน เพลินตาดีไม่เบื่อดี อันนี้คือลิง นะ ผมไม่เคยเห็นจริงๆตื่นตาตื่นใจดีนะครับ โรงเรียนก็ใหญ่มากเดี๋ยวขออนุญาตพี่ ปุ๋ยนะครับถ้าเรียกชื่อผิดขออภัยนะ เป็นแฟนพี่พีทนะครับนี่ก็ โรงเรียนใหญ่มากนะครับ โอ้นึกถึงตอนเรียนจริงๆนะครับ ตอนเรียนก็สนุกสนานนี่ น้องๆเพียบเลยนะครับ ไม่ได้ คิดถึงบรรยากาศนี้มานานแล้วนะฮะคิดถึงมากๆนะ หอบกระเป๋าเต็ม หนังสือเต็มกระเป๋าอะหนักมากนะครับ
ผู้ใดทำกระเป๋าสตางค์หล่นหาย
อ่ะ
หรือทำสตางค์หล่นหาย
นะก็สนุกดีครับตอนเรียนนะครับเป็นอะไรที่ดีโตมาจะเครียดนะเครียดเรื่องงานอย่างเดียวหนี้สินอะไรเงี้ยตอนเด็กอะสนุกสุดแล้วนะตอนเนี้ย
สามารถมารับคืนได้ที่ห้องประชาสัมพันธ์ และเมื่อวานนี้ผู้ใดเก็บสายชาร์จได้กรุณานำมาส่งคืนที่ห้องประชาสัมพันธ์ค่ะ
เล่นไม่ต้องคิดอะไรมากเรียนไป
ผู้ใดทำกระเป๋าสตางค์หล่นหายทำสตางค์หล่นหาย
นะครับ อ่ะโอเคเดี๋ยวขออนุญาตเขาพี่ปุ๋ยก่อนนะครับ
สามารถ ติดต่อรับคืนที่ห้องประชาสัมพันธ์
ส่วนพี่พีท ไม่น่าได้มานะวันนี้
และเมื่อวานนี้ผู้ใดเก็บ
เป็นพี่ปุ๋ยแทนนะครับ
สายชาร์จได้ สามารถส่งคืนได้ที่ห้องประชาสัมพันธ์
นะฮะกำลังอธิบายการใช้รถอยู่นะครับ แล้วขออนุญาตถ่ายวิดีโอด้วยสะดวก ขอน้อยให้ด้วยนะครับ ขอบพระคุณครับ เฮงด้วยนะครับ แล้ว ขอบพระคุณพี่ปุ๋ยด้วยครับ เนี่ยฮะน่ารักมากครับผม เป็นคุณครูนะครับ ครับครับสวัสดีครับ <laughs> วันนี้เรียบร้อยนะครับ happy นะครับ ขอให้พี่พีทนะครับ แล้วก็พี่ปุ๋ยเฮงๆร่ำรวยร่ำรวยนะครับ นี่ ไปครับผม สวัสดีครับฝากกดติดตามด้วย